พระบิดาที่รักลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เรานั้นมั่นใจ มั่นใจ ว่าทุกสิ่งในชีวิตของเรานั้นเป็นของพระองค์และเมื่อเราวางใจทรัพย์สินของเราในมือของพระองค์ พระองค์จะอวยพรยุ้งฉางของเรา เราพูดตามมาลาคีบทที่สามข้อที่สิบ สิบเอ็ด ว่าพระองค์จะทำให้ยุ้งฉางเราเพิ่มพูน และข้อสิบเอ็ดพระองค์จะจัดการกับตั๊กแตน และข้อสิบสององุ่นและผลผลิตจะไม่ตกลงบนพื้น เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตแบบเต็มทนานเต็มขนาด ไม่มีตัวลักตัวฆ่าและตัวทำลายเลย พระเจ้าเรายกทรัพย์สิน เรายกสิ่งที่เราครอบครองให้กับพระคลังของพระองค์ณบัดนี้ และเมื่อสิ่งใดก็ตามที่เป็นของพระองค์และอยู่ในมือของพระองค์ก็จะชนะชนะและชนะเท่านั้น ปลาขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเมื่ออยู่ในมือของมนุษย์ก็มีแค่นั้น แต่เมื่อเราวางไว้ในมือของพระเยซูคริสต์ก็เลี้ยงคนได้เป็นหมื่น ฉันใดฉันนั้น ในบัญชีของเรา เราอวยพรกลับคืนสู่พระคลังของพระองค์และขอพระองค์แจกจ่ายเลี้ยงดูคนมากมายที่ไม่มีจะกิน คนมากมายที่กำลังอยู่ในความบาปคำสาป ให้เขามาสู่ชีวิตนิรันดร์เหมือนเรา รักพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน